สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ เราก็เลยจะมาทำแปดอันดับเหตุการณ์ที่เรามักจะเจอในวันสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์ไหนกันบ้างก็ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่หนึ่งกันเลยค่ะทุกคน เหตุการณ์ที่หนึ่งไปเล่นน้ำ ไอ้เรื่องเล่นน้ำเนี่ยเราเจอกันประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสงกรานต์ทั้งทีก็ต้องเล่นน้ำกันอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนนี่ แต่ก็จะมีคนที่แบบว่าขี้เกียจเล่นน้ำวันสงกรานต์ก็นอนอยู่บ้านชิวๆเล่นน้ำออนไลน์ในเกมไปนะคะ ทุกคนอย่างเช่นเรานั่นเองนะ นี่เราก็แบบมาเล่นน้ำได้นะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งละกันนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบยิ่งเล่นน้ำกับคนแปลกหน้าคนที่ไม่รู้จักเนี่ยยิ่งสนุกนะคะ ทุกคนแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปอยู่ในถังน้ำนะคะ ทุกคน ก็ถ้ามีเสียงดังจากเสียงฝนเนี่ยก็ต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้บ้านเราฝนตกนะคะ แล้วก็ฟ้าร้องด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในถังน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้ยทำไมมันชื่นใจจัง มีหนุ่มหล่ออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ใครชอบบ้าง แล้วจะเหนือทำไมวะเนี่ย เหตุการณ์ที่สอง เต้นบนรถกระบะ นี่นะคะ โอ้โห เต้นไปเลยนะคะ สนุกมากเลยนะคะ เต้นบนรถกระบะเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแบบเราชอบเต้นบนรถกระบะไงทุกคน ก็จะมีถังน้ำบนรถกระบะนะคะ หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนหรือกับครอบครัวนะคะ ยิ่งสนุกคูณสองเลยนะคะทุกคน สาม ไปเที่ยวคอนเสิร์ต อันนี้ก็รู้สึกว่าวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีหลายๆที่ที่จัดคอนเสิร์ตนะคะทุกคน ที่อยุธยาก็มีคอนเสิร์ตอยู่ที่เซ็นทรัลกับโลตัสนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนก็เล่นกับแฟน เต้นกับแฟนอะไรเงี้ย ก็จะสนุกมากนะคะทุกคน หรือว่าไปเต้นคอนเสิร์ตกับเพื่อนก็ได้นะคะ วันสงกรานต์นะเขาก็จะมีปาร์ตี้ฉีดน้ำ ปาร์ตี้โฟมอะไรอย่างงี้นะ แต่เราไม่ไหวอะทุกคน แบบเสียงมันดังเกินไป เราขอนอนอยู่บ้านดีกว่านะคะทุกคน เออ เสียงมันดังมากนะคะ กลับมานี่หูอื้อกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สี่ ร้านข้าวไข่เจียว ร้านข้าวไข่เจียวไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ ถ้าเราแบบได้ไปเล่นสงกรานต์ตามแบบถนนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะมีร้านข้าวไข่เจียวขายนะคะ อันนี้เจอประจำเลยนะทุกคน ก็คือแบบ คือมันฟินมาก คือผู้คนที่แบบว่าหิวโหยก็มาต่อคิวซื้อข้าวไข่เจียวกันนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ข้าวไข่เจียวนะทุกคน ข้าวกล่องก็มีนะ เออ ก็มีแบบของกินในวันสงกรานต์แบบรองท้องไปเนาะ เราเล่นน้ำเหนื่อยอะไรแบบนี้นะคะ ห้า คนทะเลาะกัน อันนี้ก็มีแทบจะทุกที่เลยนะคะ ที่มีแบบเหตุการณ์ทะเลาะกัน แล้วก็ใช้ความรุนแรงนะคะ วันสงกรานต์นี้ก็จะมีมากหน่อยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ก็อยู่ห่างๆไว้ดีกว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ ทุกคน เออ มองห่างๆอย่างห่วงๆนะคะเพื่อนๆ หก เจอคนหน้าตาดี อันนี้ก็วันสงกรานต์ก็เป็นอะไรที่ฟินเหมือนกันนะคะ ที่เจอแบบหนุ่มหล่อสาวสวยกันนะอะไรเงี้ย ก็จะขอปะแป้งฉีดน้ำใช่ไหมทุกคนอะไรเงี้ย ก็เหมือนในเกมเลยนะคะ ที่แบบเจอหนุ่มหล่อเนี่ยก็จะเข้าไปแจมด้วยนะคะ ไปเล่นน้ำด้วยนะ เออ แบบฟินมากเลยนะคะ เจอหนุ่มหล่ออะไรอย่างงี้นะ ก็ขอเล่นน้ำด้วยหน่อยได้ไหมคะเนี่ย แบบหล่อจริงๆเลยนะคะ ยิ่งมากับแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยยิ่งหล่อใช่ไหมทุกคน เออ ยิ่งหล่อยิ่งสวยกันนะคะ ก็ใครเจอแบบนี้แล้วขอเข้าไปเล่นน้ำหรือว่าใครเจอแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะแบบอยู่นิ่งๆดีกว่าแอบมองเขานิ่งๆนะคะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้เราเสียงแหบไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนเจ็บคอแล้วก็ไอมากเลยนะคะ ตอนนี้นะก็ทนฟังไปหน่อยนะคะ ทุกคน เจ็ดบอกว่าอย่าสาดไง เออนี่อย่าสาดนะ พอดีว่าพี่มีธุระต่อพี่ไม่เล่นนะจ๊ะวันนี้ไม่เล่นนะ อะไรกันวันสงกรานต์ทำไมไม่เล่น ต้องเล่นนะคะพี่ผมจะสาด นี่แน่สาดไปเลย ยังไงก็ต้องเล่นวันนี้วันสงกรานต์จะไม่เล่นไม่ได้นะ อะไรกันเนี่ย บอกว่าไม่เล่นไง โอ้โห บอกว่าอย่าสาดไงเด็กพวกนี้ น่าจะเอาขันทุบหัวสักทีนึงนะเนี่ย โอ้ย พ่อแม่เธออยู่ไหนเนี่ย บอกว่าไม่เล่นไง โอ้ยเด็กบ้าพวกนี้นี่ คนบ้าอะไรเนี่ยฮะ เด็กนี่นี่ แปด ญาติมาเต็มบ้านเลย วันสงกรานต์ทีไรนะคะ แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีญาติมานะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นญาติฝั่งพ่อหรือว่าญาติฝั่งแม่นะคะ ก็จะมาแบบกินเลี้ยงที่บ้านในวันสงกรานต์หรือว่ามาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านกับญาตินะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนที่แบบว่าญาติจะมานั่งกินหมูกระทะอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้มากันในคลิปสั้นๆเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ ในเรื่อง Puppy Love เมื่อเทอมสอง แล้วก็เรื่องผีนะคะ ทุกคน